กากตาเม
ราคากตาเม
ปริตตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง จักขุมาเอกราชาหริสวัณโนปทวีปภาโสตัง นามาสามิหริสวรรณังปทวีปภาสังตยัญชโกตาวิหเรมุติวสังเยพรหมนาเวทกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวะโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจากุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวีปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปทวีปภาสังตยัญชโกตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวะโมโรวาสมกัปปยิติ เกสีลคุโนสัจจังโสจยโนทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจกิริยามโนตรัง
ภาวา
เจตวาธรรมภรังสริตวาปัวภะเกชิเนสัจพลมวันสายสัจกิริยามกาสหังสันติปังอาปัตตนาสันติปาทาอวัญจนามา ปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิ
กัมมสหสัจเจกเต
ไมหังมหาปัจจลิโตสิขีวาเจ
สิโสลสก
ริสานิโอทกังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาติเอสาเมสัจจปารมีติ สนามาตุจาคุมันตสสิริมโตสิกีสปินามาตุสัพพภูตานุกัมปิโนเวสภูสนามาตุนาหาตกาสตปาสิโนนามาตุกกุสันทาสมาระเสนัมปมาทิโนโกนาคมนาสนามาตุพรหมนาสวุสีมโต ปาสนามาตุวิปโมตาสสะปฏิอังคีรสาสนามาตุสากยปุตตาสสิริมโตโยอิมังธัมมมเทเสสิสาภตุขาปโนทนังเยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสงเตชนะอภิสุนามหันตาวิตัสสารธาหิตังเทวมโนสานังยังนามาสันติโคตมังวิชาจารณสัมปันนังมหันตังวิตสารทังวิชาจารณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ นิมิตังอวมังคลังจะโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะคะโหโตสุปินันอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตังอวมังคลังจะโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะคะโหโตสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตังอวมังคลังจะโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะคะโหโตสุปินันอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ มังยามปิชเนหิปะธมังอิติวันนิตังกาลิตังมาชิมารามิจุนเนหิปทุมานตังทีปังนาทังปฏิทันจะชนานังอาทสาทกังทีปทุปาทิสักกาเรเนตวาปุชยามิหังอิจิตังปฏิตังไมหังขีปเมวสมิชตุ
อันธรรมยังอตีตาปัจเวกนาปาทังปนามะเส
อาจมยาอปจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสีตาสาปฏิฆาตายา โอนาสาปฏิฆาตายา ตังสมากสวาตาตปสิริงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทังอาจมยาอปจเวคิตวายโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายนามัทายนามันตนายนาวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวาชตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาจมยาอปจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตังตังยาวาเทวาสีตาสาปฏิฆาตายาโอนาสาปฏิฆาตายาทังสมากสวาตาตปสิริงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามาทังอาจมยาอปจเวคิตวายโยคิลานะปัจจยเพสัจปริคาโรปริพุตโต โสยาวาเทวาอุปันนานังเวยาปาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายาอาพยาปัชชาปรมตายาติ
อันธรรมยังอุทิสนาติทานกาทายโยปนามะเส
อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชากุณวันตานาราปิจพระมมาราชอินทาจตุโลกาปาราชเทวตายโมมิตามานุสาจมาชตาเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทันเทตุขิปังปาเปทะโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขิปาหังสุราเพเจวตันหุปาทานาเชทานังเยสันตาเน หินาธัมมายาวานิพพานาโตมะมังนังสันตุสัพพทาเยวายาถาชาโตภะเวภะเวอุชุติตัง
สติปัญญา
สันเลโควิริยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวะโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกาพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมา สวันทามิพันเตสัพพังอปราทังคมัทเมพันเต
มยากตัง
ปุญญังสามินาอนุโมทิตาพัง
สา
มินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ